ส่วนเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศช่วงนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศเตือนนะคะว่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกและก็ฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงคลื่นลมแรงในบริเวณทะเลอ่าวไทยด้วย โดยวันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้มีการรายงานสถานการณ์นะคะหลังจากมีการตรวจสอบด้วยเรดาร์จากสถานีตรวจอากาศในเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลาตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนปานกลางปกคลุมบริเวณอำเภอหนองจิกอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีรวมไปถึงอำเภอยะหาและอำเภอกรงปีนังของจังหวัดยะลารวมถึงในบริเวณทะเลอ่าวไทย โดยได้มีการคาดการณ์พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่กำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะแต่ก็จะยังคงทำให้ประเทศไทยเรานะคะมีอากาศหนาวถึงหนาวมากแล้วก็มีหมอกมากในตอนเช้าส่วนบริเวณยอดดอยและก็ยอดภูสูงๆเนี่ยก็จะมีหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่นะคะเว้นแต่ภาคเหนือที่จะมีอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสซึ่งสำหรับอากาศเย็นดังกล่าวนั่นแหละค่ะก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้บ้านเรานะคะ จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะมีกำลังแรงค่ะซึ่งจะส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีลมพัดแรงซึ่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกนะคะจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคลื่นที่จะพัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนขณะที่พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็น่าจะไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะคาดว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะฉะนั้นนะคะก็ให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการลงไปสำรวจตรวจสอบติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่โดยพบว่าระดับน้ำบริเวณคลองตันหยงมัดในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสระดับยังคงล้นตลิ่งซึ่งภาพรวมตอนนี้นะคะพบว่าน้ำท่วมขังและก็น้ำล้นตลิ่งตอนนี้มีอยู่ใน สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบสอง ตำบล สี่ร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านค่ะ โดยทางด้านนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจตรวจสอบที่บริเวณสะพานคลองตันหยงมัดในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ในลุ่มน้ำบางนาราโดยพบว่าสภาพพื้นที่ยังคงมีน้ำล้นตลิ่งแล้วก็กระแสน้ำไหลเชี่ยวเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับคลองตันหยงมัด นอกจากนี้นะคะว่าเพราะว่าน้ำที่เอ่อล้นมาทำให้บ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายไปหนึ่งหลังแต่โชคดีที่ประชาชนนะคะที่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวอพยพออกจากบ้านไปก่อนอย่างปลอดภัยขณะที่ภาพรวมประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกับคลองตันหยงมัดกว่าสิบหลังคาเรือนยังคงอยู่ในบ้านนะคะไม่ต้องการอพยพไปที่ศูนย์อพยพของเทศบาลตำบลตันหยงมัดเนื่องจากเป็นห่วงบ้านและก็มีผู้สูงอายุผู้ป่วยอยู่ในบ้านโดยทางอำเภอก็ได้เข้าไปดูแลและก็ให้การช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดทั้งการอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านทั้งอาหารและก็เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะอย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตอนนี้นะคะมีพื้นที่ประสบภัยท่วมขังทั้งสิ้น สิบสาม อำเภอ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบหก ครัวเรือนค่ะมีประชาชนเดือดร้อนนะคะกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ ส่วนที่อำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะก็พบว่าสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มดีขึ้นนะคะขณะที่โรงเรียนในพื้นที่ตอนนี้ก็มีการประกาศปิดไปห้าโรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์ที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากล่าสุดมีรายงานจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งที่อยู่ในอำเภอรามันจังหวัดยะลาระบุว่าประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วก็มีการสั่งปิดโรงเรียนไปแล้วจำนวนห้าแห่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านจรังตาดงค่ะโรงเรียนบ้านพรุโรงเรียนบ้านกือแมงโรงเรียนบ้านเกะรอรวมไปถึงนะคะโรงเรียนบ้านปาดาหันค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศให้เด็กนักเรียนอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยขณะเดียวกันทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบน้ำท่วมบ้านของเด็กนักเรียนในพื้นที่นะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็มีการนำสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาตอนนี้นะคะก็มีการประกาศให้อำเภอรามันเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วค่ะขณะเดียวกันนะคะก็พบว่ามีประชาชนเดือดร้อน สิบเอ็ด ตำบล ห้าสิบ หมู่บ้านค่ะมีโรงเรียนปิดการเรียนการสอนไป ห้า โรงเรียนเพื่อความปลอดภัย ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็มีการวางมาตรการป้องกันน้ำท่วมนะคะโดยทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาสั่งเร่งกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำนะคะเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็มีการนำกำลังเจ้าที่พร้อมเครื่องจักรกลทั้งรถแบ็คโฮจรถหกล้อเร่งกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำที่ลอยตามน้ำมานะคะบริเวณติดตอม่อสะพานรวมไปถึงบริเวณเขื่อนที่ขวางทางน้ำในบริเวณสะพานคลองลำดาหมู่หนึ่งตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อเร่งระบายน้ำให้ไหลลงแม่น้ำปัตตานีโดยเร็วที่สุดหลังจากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าที่บอกค่ะว่าหากไม่เร่งกำจัดวัชพืชผักตบชวาเหล่านี้นะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาคอสะพานทรุดรวมถึงน้ำที่ไหลมาเป็นจำนวนมากแต่ระบายไม่ทันอาจจะเกิดน้ำท่วมสถานที่อย่างพืชสวนของชาวบ้านรวมไปถึงสวนยางพาราโดยเจ้าที่บอกว่าจะมีการเร่งดำเนินการกำจัดวัชพืชตามลำคลองต่างๆที่กีดขวางทางน้ำเพื่อแก้ไขปัญหารองรับสถานการณ์น้ำฝนนะคะที่จะตกมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ด้วย